สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน โปรแกรม Bplus MINI ERP เรื่องใบนำฝากเงินสด ใบนำฝากเงินสด คือการนำเงินสดจากสมุดเงินสดของกิจการ มานำฝากให้กับบัญชีธนาคาร เนื่องจากสมุดเงินสดอาจจะมีจำนวนมากจากการรับชำระเงิน วิธีการบันทึก ใบนำฝากเงินสดในโปรแกรมสามารถทำได้ดังนี้ ไปที่งานประจำวัน การเงิน งานฝากธนาคาร ใบนำฝากเงินสด ดับเบิลคลิกที่ใบนำฝากเงินสด จะเจอ พี ไอ คิว ใบนำฝากเงินสด คลิกขวา เพิ่ม บี ไอ คิว ใบนำฝากเงินสด ระบุวันที่ที่ต้องการนำเงินสดไปฝากธนาคาร เลือกธนาคารที่ท่านจะนำเงินสดไปฝาก กดปุ่ม I โปรแกรมจะแสดงสมุดเงินสดที่มีในกิจการ ระบุยอดเงินที่นำฝาก ยกตัวอย่าง สองหมื่น บาท กดปุ่มรวมยอดฝาก และทำการบันทึกเอกสาร เมื่อทำการบันทึก โปรแกรมก็จะทำการลดเงินในสมุดเงินสด และเพิ่มเงินในบัญชีธนาคารให้ พร้อมกับการลงบัญชีให้อัตโนมัติ ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือของสมุดเงินสด ให้ตรวจสอบได้จากเมนูรายงาน ให้ไปที่งานประจำวัน การเงิน รายงาน สมุดเงินสด เลือกรายงานรายละเอียดการเคลื่อนไหวสมุดเงินสด เลือกทั้งหมด กดปุ่มบันทึก และทำการเริ่มพิมพ์ค่ะ รายงานจะแสดงยอดรับ ยอดจ่าย และยอดคงเหลือของสมุดเงินสดค่ะ นี่คือวิธีการบันทึกการนำฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร และการตรวจสอบรายงานการเคลื่อนไหวสมุดเงินสดในโปรแกรมค่ะ